กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องทุกทุกท่านครับ พบเจอกันครับเสาร์ของวันที่เก้าครับมื้อนี้วันอาทิตย์ที่เก้านะครับ พบเจอกันเสาร์นี้ อ่ะถือว่าเริ่มจะเห็นแดดนะครับ อ่ะผ่านพ้นไปนะครับพายุ อ่ะ คันแมกีนะครับผ่านพ้นไปมื้อเสาร์นี้เห็นแดดแล้วนะครับตอนนี้เวลาก็ แปดโมงยี่สิบเก้านาทีนะครับแอดวิไลมาพบมาเจอกันกับ เอฟ ซี นะครับถือว่าอ่ะก็ถือว่ามาสายนะครับทุกเสาร์จะมาตั้งแต่ดึก อ่ะมื้อนี้มาสองโมงกว่า อ่ะช่วงเสาร์แอดวิไลก็ติดภารกิจนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ อ่ะมีตัวเลขแนวทางมาฝากนะครับจะเป็นแนวทางของปู่โคราชนะครับ อ่าที่ สบาส่งมาให้นะครับ ไอ เอฟ ซี จำให้ดีนะครับปู่โคราชกับสายด่วนโคราชจะเป็นคนละอย่างนะครับ คนละ ตัวเลขนะครับคนละสำนักเอาง่ายๆนะครับปู่โคราชกับสายด่วนโคราชนะครับ จะเป็นคนละ สำนักนะครับ ปู่โคราชถ้า เอฟ ซี จำได้ช่วงแอดวิไลเปิดช่องใหม่ๆนะครับ คงจำกันได้เคยไปสัมผัสสดๆปู่ นะครับสำหรับปู่โคราชนะครับ เอฟ ซี คงจำได้ ปู่เป็นคนโคราชนะครับแต่มาบวชจำพรรษาอยู่ทางจังหวัดอุดรธานีนะครับ ทางอำเภอไชยวานนะครับปู่โคราช เคยไปสัมผัสสดๆปู่นะครับ อาคลิปนี้นะครับเป็นตารางเงินล้านนะครับสำหรับตารางเงินล้านนี่ก็เคยไป เคยไปบันทึกคลิปปูนะครับปูใส่โดยตลอดก็ถือว่า การันตีได้นะครับสำหรับ ตารางเงินล้านของปูเนี่ยนะครับเลขในตารางเงินล้านมาให้เห็นทุกงวดนะครับ อ่า ครับเสาร์นี้ได้มาฝากกันนะครับสบาส่งมาให้นะครับ ปู่โคราชเพราะว่าปู จะส่งไปทางสบานะครับสบาก็ส่งมาให้พอวิไลต่อนะครับอาจจะได้เข้ามาติดตามกัน แอดวิไลจะเริ่มจากนะครับเลขในตารางเงินล้านของปูก่อนนะครับ เลขในตารางเงินล้านของปูนะครับตารางแรกครับคือหนึ่ง หนึ่งสอง สามนี่คือขั้นบน นะครับ ขั้นล่างคือ หก เจ็ด แปดนี่ ที่เรียกกันว่าตารางเงินล้านนะครับบ่ค่อยพลาดนะครับ เอฟ ซี วิ่งนะครับ วิ่ง ห้ากับแปดครับห้ากับแปด ตารางเงินล้านของปู่โคราชนะครับไทย เอฟ ซี ที่เคยติดตาม จะรู้กันดีเป็นสูตรมัดรวมนะครับบนล่างนะครับ สูตรมัดรวมบนล่าง อ่ะครับมาเบิ่งสูตรที่ปูจับคู่ให้นะครับ ปูจับคู่ให้จะมีนะครับปูจับมาเป็นชุดเต็ม อ่าเริ่มจากชุดแรกครับ หนึ่งหกครับ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองหก สองเจ็ด สองแปด สามหก สามเจ็ด สามแปด อ่าครับมีแค่นี้นะครับก็คือ อ่าเก้าชุดนะครับ มีเก้าชุด อ่าปูจับให้เป็นชุดเต็ม อ่าสำหรับเด็กวิ่งนะครับวิ่งห้ากับแปดนี่ปูวงกลมไปที่แปดนะครับ ปูวงกลมไปที่แปด อ่าคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอกันเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นย้ำกัน นะครับอ่าขอทวนอีกรอบหนึ่งนะครับเลขตารางเงินล้านนะครับจะมี อ่าหนึ่งสองสาม หกเจ็ดแปด อ่าจับคู่ครับมี หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดสองหกสองเจ็ดสองแปด สามหกสามเจ็ดสามแปดมีเก้าชุดนะครับมีเก้าชุด มาเบิ่งตัววงกลมกันนะครับปูวงกลมให้แค่สามคู่นะครับ เอฟ ซี วงกลมแค่สามคู่ อ่าชุดแรกครับปูวงกลมครับคือ สองหก คู่ต่อไปครับคู่ที่สองครับ สามหก คู่สุดท้ายครับคือสามแปด อ่าปูวงกลมให้สามคู่นะครับ สำหรับ ปู่โคราชตารางเงินล้านนะครับ อามือนี่ถือว่าสรุปเลยนะครับคลิปเดียวจบ ปูสรุปมานะครับมือนี้เป็นวันที่ สรุปวันที่ครับมือนี้วันที่เก้า สรุปวันที่เก้า วันอาทิตย์นะครับวันนี้ วันที่เก้า เดือนพฤศจิกายน แป๊บเดียวเดินทางมาถึงวันที่เก้าแล้วนะครับ เก้าพฤศจิกายนหกแปด สามคู่นะครับ เอฟ ซี ถือใจกันบออ่าลืมเขียนนะครับอ่าแนวทางจะเป็นสูตรมัดรวมบนล่างนะครับ เอฟ ซี อ่าเบิ้งให้ดี สูตรมัดรวมบนล่างนะครับ ตารางเงินล้านของปู่โคราชนะครับสูตรมัดรวมบนล่าง ครับจังได้ก็รอติดตามกันไปนะครับตัวเลขแนวทางนะครับจากสายสบา นะครับ อ่าเดี๋ยวจะมีอ่า อ่าเดี๋ยวแป๊บเดียวนะครับมีคนโทรมานะครับ เอฟ ซี แป๊บเดียว อ่ะครับ มี อ่าญาติที่ลูกเพิ่นอ่าเสียชีวิตนะครับที่ชนกันกับวัวนะครับโทรมาปรึกษา เรื่อง ครับก็เลยได้เบรกไป นะครับอ่ะนี่เป็นตัวเลขแนวทางนะครับปูวงกลมให้นะครับได้สามชุดสองหก สามหก สามแปด อ่าบนล่างนะครับ เอฟ ซี อ่าบนล่างนะครับจะเป็นแนวทางบนล่างแต่ล่างเงินล้านของปู่โคราชนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้แอดวิไลจะจากลา เอฟ ซี กันไปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นของสำนักใดเดี๋ยวแอดวิไลจะอัปเดตให้เบิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับอายุดีไม่แห้งครับรักษาสุขภาพให้ดีนะครับอากาศเปลี่ยนแปลงสวัสดีครับ